สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊จุ๊
อ่ะเดี๋ยวจะให้เปิดรับสายนะครับ
ทดลองดู
สักหน่อยหนึ่งนะครับก็โทรมาได้นะฮะที่เบอร์ศูนย์
ให้พี่ๆได้คุยกับเรานะ
หก ห้า
ครับ
หก ศูนย์ สาม
นี่
ห้า เจ็ด ห้า เก้า เดี๋ยวจะรับรับให้
ตอนนี้เรา
ติดต่อมาเลย
ปักหมุดไว้แล้วเบอร์โทร
อ่าโอเคโอเค
ปักหมุดไว้แล้วนะ
ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า
คุณไปปักคุณต้องปักเครื่องนู้นนะฮะ
ใช่ปักเครื่องนู้น
ปักแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ขึ้นแล้ว
โอเคมาแล้ว
ครับผม
เอารีดู นะฮะอ่าลองดูท่านผู้ชมครับโทรกันมาได้ตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวมาเล่าเรื่องผีอะไรนะ
ไม่เอา
ไปอีกช่องหนึ่งเลย
ต้องไปเปลี่ยนไปช่องนู้น
คุยแค่ทักทายกัน
สรุปฟังยังครับ
พี่แจ็คเหรอ
พี่ลองดูเป็นไงบ้าง
ฟังแล้ว
เป็นไง เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ได้อยู่
ที่อะไรนะ
ที่หยด
ที่หยด
ที่หยดเฮ้ย
เราฟังอีกเรื่องหนึ่ง
มาละมาละมาละเบอร์หนึ่ง
เอารับเลย
อ่ะคุยกันดีๆนะอย่า
สวัสดีครับ
อันนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย รู้เลยใคร
เอาคุยเขาสิคุยเขาสิ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ให้เดาค่ะ ชื่อก็
ชื่อคุณโอ๊ตกับคุณจูนหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณจะคุยอะไรกับพวกผมครับวันนี้ครับ
โทรจากที่ไหนครับ
เออเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้
กาญจนบุรีค่ะ
โอ
อ่ะอยู่บึง้กาฬนะครับ
พวกคุณนี่สุดยอดเลยนะติดต่อ
คือเขาโทรมาในเครื่องเดียวแต่เขาจะแชร์กัน
โฟนประชุมสาย
อ่าตรงนั้นพี่ไม่รู้หรอกแต่มาทีไรก็
เออ มาคู่
มาสองคนสามคนอะไรของเขาเนี่ย
ปาร์ตี้มา
อ่ะเลือกคุยทีละคนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเจียวจ้าว
อ่ะน้องๆว่ายังไงครับเชิญเลยฮะ
เอาเชิญเลยครับคุณต้นก็ทักทายคุณต้นได้นะ
ได้ครับ
น้องต้นไม้หรือไอ้แป๋งสุภาพบุรุษสุดซอย
คุณแปง
ครับตอนนี้
หรือว่าเต๋าติงตอง
ครับผม
ได้หมดหรือว่าเมทาฟ้าแวบๆได้หมดเลย
เลือกได้เลย
เชิญเลยครับวันนี้โทรมาจะคุยเรื่องอะไรครับจะมีอะไรเล่าให้ฟังหรืออะไรได้หมดนะ
น่าจะเป็น
เล่าเรื่องตลกอะไรก็ได้
อย่าไปบังคับอะไรก็ได้
อะ แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่ไงถ้าเขาอยากจะเล่าก็ได้
เออ
อ่ะเชิญเชิญครับ
เชิญเลยหนู
มีคำถามจะ
เอา กำลังมากำลังมา
เดี๋ยวพี่จะเร่งเสียงน้องขึ้นมาหน่อย
มีคำถามอะไรครับ
นะครับเสียงจะเบา
จะถามว่ากำอะไรไว้กินกับส้มตำคะ
กรรมเหรอ
ใช่ไหม
กำกำช้อน กำอะไรไว้กินกับส้มตำ
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่นุ้ยเก่งกำช้อนเนี่ย
กำช้อนนะฮะ
ไม่ใช่
ว่าว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องใช้ กำข้าวเหนียว
เออ
ไม่
กำ
กำผัก
กำผัก
ไม่ใช่ค่ะ
กำอะไรฮะกินกับส้มตำ
กำซิกค่ะ
อะไรนะฮะ
กำซิกค่ะ
กำ กำซิก
กำซิก
กิ๊กซ้ำเหรออะไรวะ
กำซิกก็คือกิ๊กซัมซัมก็คือบ้างบ้างก็คือกิ๊กบ้างกิ๊กบ้างก็ก้างกิ๊กก้างกิ๊กก็ก้างใหญ่ก้างใหญ่ก็ไก่ย่าง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห พอๆ
พอๆกับรถตู้สี่สิบคนเลย
มุกมันซ้ำมันซ้อนมัน
เต่าบึ้งกลุ่มอย่าสิ
มันหลายกระทอกมาก
โอ้โห
แต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าน้องก็เก่งหาอะไรมาทาย นะฮะแล้วก็ขอบอกนิดนึงที่หลังอย่าหาอะไรปวดหัวมาเล่น
พอเรา เราจะจำอีกหลายวันเลย
โอ้ไม่ไหวโอ้โหเนี่ยนอน นี่กินเหล้ากูยังไม่ปวดหัวเท่านี้เลยนะ
ชอบตรง
อ่ะเชิญครับคนต่อไป
มาหนู
อ่ะสายต่อไปครับ
ไม่ใช่สายต่อไป
ไม่เขาอยู่กันสามคน
เอาอีกสามคน
เอาให้จบเลยสามคนป่ะ
หนู สาวคงค่ะ
เดาถูก
หนูมีเรื่อง
อ่ะเนี่ย
เรื่องเบียร์ก็มีเอาไม่ใช่
จูน จูนจูนอ่ะ
อ่ะน้องจูน
หนูมีเรื่องเล่า มา เมื่อวันก่อนน่ะหนูกับเพื่อนน่ะ ไปไปซื้อของกันมันจะไปซื้อสร้อยคอแล้วก็ไปซื้อสร้อยสะพานดึงมันพูดกันมาว่ามึงกูขอไซส์คอหน่อยพี่หนูเขินจะตายเลย
ทำไมอ่ะ
ต้องมาขอไซส์คออะ
<laughs>
อ่ะคนต่อไปครับ
เอา เอาสร้อยใส่ถุงรวมกับไก่ย่างเมื่อกี้เลย
ทำไมถึงว่านั่งปรับนั่งหมุนทำไม
เชิญครับ
เอาสร้อยรวมกับไก่ย่างไปเลยเมื่อกี้
พี่เคยพี่เคยนอนหลับสบายไหมพักหลัง
อะไรนะ
นอนหลับสบายไหม
นอนก็นอนหลับสบายดีนะ
เวลารับสายวันนั้นนะวันไอ้ที่ไทยอ่ะ
อ๋อไปคิดเรื่องรถตู้อยู่เดเวนรถตู้บ้าอะไรนั่งสี่สิบคน
เอา
อ่ะเชิญคนต่อไปเลยครับ
ต่อไปเลยเดี๋ยว
เด็กพวกนี้มีปัญหาเยอะ
<laughs>
เด็กมีปัญหา
เด็กมีปัญหา
เชิญนะเชิญนะ
อ่ะเชิญครับคุณกอย่า
วิมัน
ค่ะวันนี้วันนี้เรื่องเล่าว่าลูกชายอะถามแม่ว่าแม่ครับ ตอนที่อยู่กับพ่อบนรถเมล์เมื่อเช้านี้พ่อบอกให้ผมอ่ะสละที่นั่งให้ผู้หญิงสาวคนหนึ่งครับ แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าดีจ้ะลูกลูกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ลูกชายบอกว่า แต่แม่ครับ ผมนั่งอยู่บนตักพ่อนะ
โอ้โห
โอ
โอ้สละที่พ่อ
้ สามเรื่องไอ้นี่ดีสุด
<laughs>
นี่ดีสุดเลย
ชอบใช่ไหม
ไม่ปวดหัว คือรู้มุกเลยตบเลยลูกสละที่นั่งให้ให้ผู้หญิงมานั่งบนตักพ่อ
ใช่
นี่ดีสุดเลย
<laughs> และดูชอบ
ทำไม อืม
อันนี้เคลียร์ใช่ไหม
ทำไมพี่นุ้ยชอบตลก Google ค่ะ
อะไรนะฮะ
ทำไมพี่นุ้ยชอบตลก Google น่ะ
ชอบตลกแบบ Google มุก Google
อ๋อ
อ๋อ
ไม่แต่นี้มันเคลียร์
ถ้าตลก เอ บ
เอี
อะไรพวกเนี้ย
อ
ใช่
มันก็คือมันหาง่ายไง
Buffalo Talk
คือไอ้ไอ้สมมติพี่เป็นคนตบมุกเนี่ย
เป็นคนตบมา
พอก็เล่าเล่าเล่าแล้วเงื้อ พอพอยาวไหมพอพอยาวไปโอ้โหยังเล่าไม่เสร็จ
เอออยากไงวะเดี๋ยว
แดกเหล้ารอเลย
พอจะตบก็ไม่ทันอีก
ที่ พี่หนุ่ยอะค่ะ
อะไรนะเหรอ
อะไรติดหน้าพี่หนุ่ยอะค่ะ
มีอะไรติดเลย ไม่มี
ผมมาเด้
ไม่มีนะ
ความน่ารักค่ะ
คิมิโนโตตุกิโตตาตาติตาติโตอิมิโซโตอิเกโดบาตาดิโตดิโตเจเรียบร้อยผมทำตามให้
เสียงนี้เราไม่ได้โหลดมา
อืมอืม
เพราะเราไม่ได้โหลด
ไม่มีไม่มีแอปนี้ โอเค แล้วแล้วมึงเคยดูนะ
ว่า
พอ พอวางสายสามสาวนี้ไปนะ
ปึ๊บ
ไม่มีใครโทรหา มีสามคนนี้จ้องโทรหากูอยู่อยู่เนี่ย เนี่ยลองปิดเดี๋ยวปึ๊บสายต่อไปครับกูรอครึ่งชั่วโมง เผลอๆเป็นชั่วโมง ไม่มีใครโทร
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่พวกเขา
กูก็กูซื้อโทรศัพท์กูซื้อเบอร์มาทำไมวะ ตอนแรกซื้อมาก็พี่ตั๊กก็บอกว่าพ่อก็ไปนั่งเดให้ให้ใครโทรเข้ามาไม่ใช่น้องๆโทร
ใครก็ได้
ใครโทรมาก็ได้แล้วก็มาเล่าเรื่องผี อะไรที่หยดบ้าง
แล้วแต่
บ้านแฟนแม่แฟน
แม่แฟนเก่า
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราก็เอ้ยแม่เราเป็นตลกนะ แล้วพ่อจะมานั่งฟังเรื่องผีอะไรเนี่ยเหรอแล้วพ่อไลฟ์ดึกๆเนี่ยแล้วแม่งถ้าเรื่องน่ากลัวกูกูกูจะข้ามไปบ้านนู้นยังไง
ได้นอนดี
เออ
ก็ต้องนอนเป็นเพื่อนเขาไง
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นน้องโอ๊ตน้องจูนแล้วก็น้องกอย่า นะครับอ่ะนอกจากจะเล่าเรื่องตลกตลกกันแล้วมีอะไรอยากจะถามอยากจะพูดอยากจะคุยไหมเดี๋ยวจะได้ให้กับคนอื่นๆที่เขารออีกประมาณชั่วโมงกว่าจะโทรเข้ามาเนี่ย
อีกเจ็ดสิบแปดสาย
ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้าเนี่ยนะครับอ่ะเชิญได้เลยครับ
ถามพี่เมธาได้เลย
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะอยากจะฝากให้พี่ตั๊กพี่หนูดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดมากเลย
ใช่
ครับผม
ได้ข่าวพี่ตั๊กไม่สบายด้วยก็ขอให้พี่ตั๊กหายไวๆนะคะ
แต่จริง
ที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รักกันแล้วก็ติดตามกันนะน้องอาทิตย์นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปลูก
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ผ่านไปหนึ่งสาย
สวัสดีพี่โบด้วยพี่โบ
อ่าพี่โบ
พี่โบบอกหนูดูพี่ตลอดเลยค่ะตอนนี้หนูโสดค่ะเอานี่โปรโมทตัวเองด้วยนะ
อ่ะ
พี่โบ
หมดแล้วมั้งไม่มีใครโทรหา
ลองดูลองดูอีกสักนิดนึงเรารอดูก่อนนะพี่นะมาแล้ว
วิ
อุ้ยศูนย์หกสามหกศูนย์สามห้าเจ็ดห้าเก้า
เฮ้ยมีเว้ย
รับเลย
เอ้า มา
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่นุ้ยอะครับ
ครับ
ครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบาย